สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน 1 Minute ค่ะนะคะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของความรักกันดีกว่านะคะเพราะว่าทุกคนต้องมีความรักค่ะแต่บางคนไม่กล้าจะรักเพราะว่ากลัวนะคะว่ามีรักที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั่นนะคะความรักอาจจะไม่ได้หมายถึงการที่เราจะต้องครอบครองหรือเป็นเจ้าของนะคะความรักคือการที่เราอดทนนานนะคะรับรู้ความรู้สึกของกันและกันนะคะยอมรับส่วนบกพร่องของกันและกันให้ได้มากที่สุดเข้าใจกันและกันให้มากที่สุดนะคะอะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องใช้ความพยายามเยอะเนี่ยบางทีมันก็เหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นรักกันแบบสบายๆเข้าใจกันนะคะให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ไม่เสียเวลากับเรื่องของอดีตของคนรักอันนี้สำคัญที่สุดนะคะและถ้าเมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจว่าเราจะรักคนคนนี้แล้วการให้เกียรติคนที่เรารักเป็นเรื่องที่ดีและที่สำคัญก็คือให้เกียรติตัวเราเองด้วยเพราะว่าเราเองเป็นคนที่จะเลือกนะคะแต่ว่าถ้ามันถึงทางตันจริงๆมันไปไม่ได้แล้วจริงๆการออกมาเปิดใจและก็การพูดคุยการสื่อสารซึ่งกันและกันมันก็จะทำให้ความรักจากที่เคยเป็นแฟนกันเคยเป็นสามีภรรยากันมันอาจจะกลายเป็นความรักแบบเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันนะคะคนเราไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกลียดกันนะคะความรักมันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะรักตัวเราเองด้วยแล้วก็รักคนอื่นให้เป็นเท่านี้ความรักของเราก็สดชื่นแล้วนะคะ 1 Minute เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะดีเจกุ้งชวิศาสวัสดีค่ะ